เปิดบ้าน ‘เอ๋ พรทิพย์ หย่าเพราะเกลียดกัน หลายคนอาจจะเห็นว่าป๋อณัฐวุฒิและ ‘เอ๋ พรทิพย์ ดูเป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันหวานชื่น ครองรักกันมาได้อย่างยาวนาน แต่ทั้งคู่ก็ยอมรับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นั้นไม่ง่ายเลย เพราะเคยไม่เข้าใจกันหนักมาก เกลียดจนถึงขั้นไม่อยากเจอหน้ากันเลยทีเดียว ป๋อเล่าว่าชีวิตรักในปัจจุบันดีมาก อาจจะไม่ได้รู้สึกว้าว มันเหมือนเดินประคองไปด้วยกันแบบสบายๆ แต่ก่อนที่จะเดินบนถนนเส้นนี้ มันก็เป็นธรรมดาที่ต้องเจอเรื่องที่มันยาก ซึ่งช่วงที่ชีวิตขรุขระก็คือตอนมีลูกคนแรก เนื่องจากไม่เคยมีมาก่อน ไม่รู้ว่าขั้นตอนจะต้องทำยังไง จึงเกิดการทะเลาะกัน อย่างไรก็ตามการทะเลาะก็มีอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่คบกัน แต่ตอนมีลูกเป็นการทะเลาะที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนทุกครั้ง มันเริ่มเห็นแววตาว่าไม่ใช่ของคนเป็นแฟนกัน แต่เห็นว่าเอ๋ไม่ยอมและเริ่มท้าทาย ในมุมของเอ๋มันเริ่มเปลี่ยนไป มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากเจอหน้าผู้ชายคนนี้ ฉันเกลียด มันมีอารมณ์นั้นแวบเข้ามา ส่วนป๋อก็รู้สึกเกลียดเอ๋เช่นกัน ลงมาจากบันไดก็เกลียดแล้ว ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ ฟึดฟัดทำไม ทำไมอยู่กันดีๆไม่ได้ รู้สึกทั้งรักทั้งเกลียด 8 ปีที่ผ่านมาที่เคยจีบ ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนี้ ทำไมเปลี่ยนไป มีลูกก็ต้องดีขึ้นสิ แล้วทำไมไม่พยายามจะสร้างให้มันดีกว่านี้ มันคิดวนแล้วก็ตีกัน เกิดเป็นความชิงชัง สิ่งเหล่านี้วนอยู่ประมาณเกือบครึ่งปี ถึงขั้นคิดว่าถ้าหย่าจริงๆจะไปไหนต่อ มีการถามเพื่อนที่เป็นทนาย วันหนึ่งเรียกกันมาคุยว่า ถ้าเอทำแบบนี้ลูกก็ต้องไปอยู่กับเอ เอก็ต้องไปมีใหม่ พี่ก็จะมีใหม่ แล้วอยากได้แบบนั้นไหม ก็ได้นะ มันก็แค่นี้ไม่ใช่หรอ ยอมรับว่าตอนนั้นเป็นคนมีมุมที่จะเอาชนะเหมือนกัน พอจะต้องไปหย่ากันจริงๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากได้แบบนี้แล้ว และเริ่มคุยกันดีมากขึ้น ทะเลาะกันน้อยลง พอต่างคนต่างเริ่มไปใช้ชีวิตของตัวเอง ทั้งที่ยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่มีพื้นที่ว่างระหว่างกัน เอ๋ไปกินข้าวกับเพื่อน 4-5 ทุ่มไม่กลับบ้าน ก็รู้สึกว่าเอ๋เริ่มไม่ใช่ของตายอีกต่อไป เขาสามารถไปคุยกับใครก็ได้ ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งบ้างบางครั้ง แต่ก็รู้สึกดีกว่าทะเลาะ ก็ทะเลาะกับเอ๋น้อยลง เริ่มไม่เกลียดเอ๋แล้ว สุดท้ายเรื่องนี้จบตรงที่ป๋อไปคุยกับแม่ ซึ่งแม่ก็บอกว่าแม่เชื่อว่าป๋อไม่อยากได้แบบนี้หรอก ก็เลยคิดว่าชนะไปแล้วได้อะไร นิสัยของเอ๋ที่ป๋อไม่ชอบก็คือ เอ๋จะชอบไม่พูด แต่ก็ไม่ทำตาม ป๋อยอมรับว่าเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ส่วนนิสัยที่เอ๋รู้สึกก็คือป๋อบ้าอำนาจ เผด็จการเจ้าระเบียบและคิดเล็กคิดน้อยหัวโบราณ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันถูกต้องแล้ว พอเอ๋เงียบก็คิดว่าผิด ทำไมไม่พูด พอพูดก็ผิดว่าทำไมเถียง แต่ก็เข้าใจว่าป๋อรัก ถ้าไม่รักก็คงไม่เป็นแบบนี้